สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อสวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับแม่ๆ วันนี้เราก็เดินทางมาอยู่ที่อำเภอโนนมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับแม่ๆ เช้านี้ มาปล่อยกินหญ้านะครับผมแต่น้องโพนี่อารมณ์คนละอย่างนะครับแม่ๆก็เลยต้องไล่ ต้องบอกให้ออกมากินอยู่คนเดียวนะครับแม่ๆเพราะว่ามีอาการคึกคักนะครับแม่ๆคึกขนองนะครับวัยรุ่นนะครับแม่ครับผม ปล่อยเดี๋ยวจะตกมันนะครับปล่อยยืนคู่กับเจ๊ขัน มากเดี๋ยวจะตกมันนะครับผม <laughs> ก็เลยบอกให้น้องโพออกมากินเชือกเดียวก่อน พอสงบอารมณ์เดี๋ยวค่อยปล่อยใส่ใหม่นะครับแม่ๆครับผมวัยรุ่นใจร้อนครับผม วัยรุ่นใจ บอ วัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนนะครับแม่ๆ วัยรุ่นใจร้อนเราต้องเลยพาออกจาก เจ๊ขันก่อน นี่ครับผมมาดูบรรยากาศนะครับผม ดูลูกชายถูกพ่อ บอกว่าให้ไปกินไกลๆเพื่อนไกลๆแม่เลยนะครับผมมีอาการไม่ดี <laughs> เดี๋ยวจะชิดลึกกับแม่นะครับแม่ๆก็เลย บอกน้องโพมาอยู่ฝั่งทางนี้ก่อน น้องโพนี่พูดง่ายนะครับแม่ๆดูบอกว่าให้ออกมากินออกมากินมากินเชือกเดียวเลย เดี๋ยวจะ คึกขนองมาเลยออกมาเลยนะครับกลัวพ่อด่า นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับน้องโพนี่เชื่อฟังได้เชื่อฟังคนอีกได้ทุกอย่างนะครับแม่ๆบอกให้ออกมาก็ออกมานะครับ ดู เจ๊ขันกับพี่ดาวไปด้วยกันแล้วเพราะว่า คนเอกห้ามน้องโพนะครับผม เพราะว่าอยู่ด้วยกันเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วคิด <laughs> ขาที่5ออกนะครับแม่ๆ ก็เลยบอกออกมาก่อนดู กินเลยกินเชือกเดียวก่อน ให้อารมณ์ลงก่อนนะครับผมอารมณ์ร้อนอยู่ตอนนี้ครับเพราะ ช้างเพศผู้ก็อย่างนี้นะครับแม่ๆครับผม ถ้าปล่อยมากก็ไม่ดีนะครับผมแม่ๆเพราะว่าวันนี้อากาศมันได้อารมณ์มันได้ฝนลินตกใส่นะครับแม่ๆนี่ตอนนี้ก็น่าจะปล่อยได้แล้วครับผมเพราะว่าขาที่5หายแล้ว แม่เห็นเพื่อนเนี่ยเอาอีกแล้วเห็นแม่แม่นี่เอาอีกแล้ว ดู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  จะไปอีกแล้ว ถอย ตอนนี้จะเริ่มเข้าฝูงอีกแล้วนะครับผม ดูครับ เดินไปหาเพื่อนอีกแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้วครับ เห็น ไปพุ่นเบน เฮ้ยเบนไป เบนเออ เนี่ยขันก็จกอีกแล้วระวังขาที่ห้าลูกชายออกมาอีกแล้วไม่ขัน ลุมจกกันใหญ่เลยทั้งเจ๊ดาวทั้งเจ๊ขันนะครับผม <laughs> เอาซะน้องโพอยู่ไม่ได้อีกแล้วครับผม <laughs> ฟังพี่ดาวนะครับแม่ ป่าหญ้าแตกหมดนะครับแม่ เอาน้ำมากินได้ละ ดูครับ ไล่ไปคนละฝั่งนะครับไล่ น้องโพนี่ไม่ให้ เล่นมากนะครับผมดูไปอีกแล้ว
แม่แหม่ม แม่หมีสวัสดีค่ะแม่ยุพินแม่แหม่มแม่จินดาขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่ วันหยุด งานบ้านกับท่าน โอ้ยงานหลาย
ดูครับบรรยากาศดีมากนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องช้าง11เชือกนะครับแม่ๆมาอยู่ที่พิษณุโลกอำเภอ
สวยของขวัญ
โนนมะปรางนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับรอแห่ช่วงบ่ายนะครับแม่ รอแห่ช่วงบ่าย
แต่ว่าเฮ็ดน่ะสิเฮ็ดได้บ่ เอาลองสาว กัน นะครับเอาพายเบียร์ไปจำไว้ก่อนวันนี้ หาโทรศัพท์ดีๆมาไล่กับเพื่อน รับจำบ่ล่ะ รับจำนำบ่จะเอาพายเบียร์ไปจำนำแล้วก็จะเอาโทรศัพท์มาไล่
มาแล้วมาแล้ว เกดาวน้อง เกขันมาแล้วตามน้องภูน้องภูไปทางไหนนี่ เกเก้นี่เดินตามหลังเลยนะครับพี่โอ้ยน้องภูวันนี้ สงสัย เกเก้คงจะชอบใจนะครับผมดู น้องภูไปทิศทางไหนนี่เกเก้นี่โอ้โหอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับแม่
ไป บาดบ่ห่วงหมู่แล้วแม่ขันห่วงลูกชายอย่างเดียวบาด หักไปเดียว ไปใส่แม่ขันเอ้ย พากันไปใส่นั่น
ปล่อยยำหยามาเลี้ยงเขาจะได้ปลูกใช่หรอ
จักแล้วนั่นล่ะไปตัวมัน แย่งที่หมอง
ต้นท่อนแล้วไง มึงโอ้ยไปกอดกันอีกแล้ว เข้าใจคัก ดูวิวก็งามนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้คนเอกกับน้องภูเงินก็จะลาแม่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม